สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Hyunyok นะคะวันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะ เราจะนี่เลยเอาเสื้อผ้ามือสองไปขายนะคะ กับเสื่อเสื่อเอาไปปูนะคะ ไม่ได้เอาไปขายเดี๋ยวกำลังจะไปตลาดแล้วค่ะร้อนมากเลยหน้าตาสดใสนะคะ ยังไม่ถึงตลาดเลย เหงื่อแตกแล้วนะคะ วันนี้ผู้ช่วยของเราค่ะ พี่นัทเหมือนเดิมเลย <laughs> จะมีใครเขาก็อยู่กันสองคนนี่เนาะ <sighs> ร้อนตอนนี้กำลังเดินทางไปตลาดนะคะ วันนี้หน้าตาสดใสนะคะ <laughs> เมื่อกี้นะคะ ลงไปซื้อถุงมาค่ะ เพราะว่าออกมาขายของแต่ลืม ลืมถุงนะคะ ถุงอยู่บ้านมีเยอะเลย แต่ว่าลืม <sighs> ขายยังเนี่ย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ตอนนี้นะคะ เรากำลังแยกผ้ากันอยู่แล้วก็เราขายได้ไปแล้วสองตัวค่ะทุกคนสุดยอดมาก ร้อน ร้อนมาก เย็นเย็นก่อน นั่งรอลูกค้านะคะ ตอนนี้เขากำลังตั้งตลาดกัน เราตั้งเราตั้งเสร็จแล้ว
พิมพ์เลยนะ
เพราะว่ามันมีน้อยนะคะ <laughs> เอาพิมพ์พิมพ์ก็พิมพ์ไปอะไร
พิมพ์เลยนะยี่
นะ จะไปพิมพ์เว้ยนิสัยอ่ะ
ค่ะทุกคนสรุปให้นะคะ การนำเสื้อผ้ามือสองที่เราไม่ได้ใส่แล้วนะคะ ไปขายตลาดนัดในวันนี้นะคะทำให้เราได้รู้ว่าตลาดเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ ปกติแต่ก่อนเนี่ยเราขายสารพัดสารพัดทุกอย่างจริงๆ เอาเสื้อผ้ามือสองไปขายที่ตลาดนะคะ ได้วันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าร้อยเลย แต่ไม่ได้ไปขายนานแล้ว ด้วยความที่แบบอยากรู้ว่าตอนนี้ตลาดเป็นยังไงบ้าง ก็เลยหิ้วเสื้อผ้ามือสองของตัวเองไปขายนะคะ ผลปรากฏก็อย่างที่เห็นในคลิปค่ะ ตลาดแทบจะไม่มีใครเดินเลยนะคะ มีแต่แม่ค้ากันทั้งนั้นเลยค่ะ สรุปก็คือเราจ่ายค่าที่ไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ขายเสื้อผ้าได้สองตัวหนึ่งร้อยสี่สิบบาท มีหนำซ้ำลืมซื้อถุง ซื้อถุงเพิ่มสามสิบบาท ซื้อน้ำค่าร้อนไปอีกสองแก้วสี่สิบบาทนะคะ สรุปว่าเราขาดทุนไปเจ็ดสิบบาท ยังไม่รวมค่ารถเลยค่ะทุกคน คือถ้าใครอยากจะลองนะคะ ก็ลองได้นะคะ แต่แนะนำว่าถ้าเกิดเราจะขายจริงๆ แนะนำให้ขายช่องทางออนไลน์ดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ โลกในตลาดความเป็นจริงก็คือพ่อค้าแม่ค้าก็บ่นกันเยอะนะคะ ว่ามันแบบขายยากจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ลองให้ทุกคนได้รู้กันนะคะ ว่าเออตกลงแล้วมันเป็นอย่างนี้นะคะสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา ถ้าใครมีไอเดียเด็ดๆสำหรับการทำคลิปนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
สรุปนะคะทุกคน เก ก็บของ เอาไปให้หลานดีกว่า ไม่ไหวแล้ว นั่งไปปวดขาเฉย ไม่ค่อยรีบ แต่ว่า ขี้เกียจติดไฟแล้วเอาจริง
พอเรากลับถึงบ้านนะคะทุกคน ลงจากรถปุ๊บฝนตกปั๊บเลยทุกคน โอ้โห สงสารพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ตลาดมากๆเลยนะคะ โชคดีมากเลยนะคะที่เราเก็บมาก่อน